ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ที่จังหวัดหนึ่ง ชาวบ้านเนี่ยจะมีอาชีพปลูกกล้วยค่ะ ไม่ได้ปลูกขายลูกนะคะ แต่จะขายใบกล้วยค่ะ คนที่เขาซื้อใบกล้วยเนี่ยเขาก็ทำหลายอย่างนะ อย่างเช่นเอาไปทำห่อหมก เอาไปทำถ้วยสำหรับใส่ขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่เอาไปห่อดอกไม้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาจะมีอาชีพปลูกกล้วยตานีสำหรับไว้ขายใบ เนื่องจากใบของน้องๆ พี่จุ๋มได้ยินเสียงอยู่บนบ้านอีกแล้วค่ะเนื่องจากว่าใบของกล้วยตานีเนี่ยค่ะ มันจะสวย มันจะเป็นช่วงยาวแล้วก็สีเขียวสดสวย เขาก็เลยจะนิยมปลูกกล้วยตานีเพื่อขายใบนะคะ แล้วก็จะมีอยู่บ้านหนึ่งที่บ้านเนี่ยจะตั้งอยู่ในสวนกล้วยตานีเลย บ้านนี้อยู่กัน4คนนะคะ ก็คือมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีลูกชาย2คน ลูกชาย2คนนี้วัยไล่เลี่ยกันค่ะ คนหนึ่งอายุ25 อีกคนหนึ่งอายุ27 ชื่อเจ้าต้นกับเจ้ากล้า ต้นกับกล้าเนี่ยเป็นพี่น้องที่รักกันมากตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เป็นเด็กที่ขยันขันแข็งค่ะ ช่วยพ่อแม่ตัดใบกล้วยแล้วก็เอาใบกล้วยไปส่งขายตลาดทุกเช้า มีอยู่วันหนึ่งพ่อกับแม่ต้องไปธุระต่างจังหวัด ทั้งต้นและกล้าเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการตัดใบกล้วยไปส่งที่ตลาดแทนพ่อกับแม่เองสองคนพี่น้องจะช่วยกันตัดใบกล้วยตั้งแต่ช่วงกลางวัน เพื่อที่ว่าตอนเช้าจะได้รีบออกไปส่งตลาดใบกล้วยจะยังสดสวยแล้วก็ได้น้ำหนักดี ในขณะที่คนน้องน้องต้นกำลังเข้าไปตัดใบกล้วยนั้น อยู่ๆคนเป็นพี่ก็คือพี่กล้า พี่กล้าก็บอกว่าต้นต้นไปก่อนพี่เลยนะ พี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ตามไปต้นก็รับปากแล้วก็เดินนำหน้าพี่เขาเข้าไปในสวนกล้วย ในขณะที่กล้าเนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเสร็จธุระจะตามน้องไป ต้นก็เดินเข้าไปในสวนกล้วยค่ะ ลึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอต้นกล้วยอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะสวยมาก เป็นต้นที่สวยแล้วก็ลำต้นอวบสวย ใบนี้มีช่วงยาวต้นตั้งใจว่าจะตัดต้นนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เดินตรงไปที่ต้นกล้วยต้นนั้นค่ะ แต่ในขณะที่กำลังจะเงื้อมมือเอามีดขึ้นไปตัดใบกล้วยนั้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีผู้หญิงร้องไห้ค่ะ เสียงสะอื้นเบาๆ น้องต้นก็ตกใจค่ะ พยายามมองหาว่าอยู่ไหนนะ มีใครมาแอบร้องไห้เสียใจอยู่ในดงกล้วยของเรา ต้นก็พยายามเดินหาค่ะ อันนี้คือกลางวันแสกๆนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ เสียงผู้หญิงนั้นก็ร้องไห้โหยหวนมา พยายามเดินหาหายังไงก็หาไม่เจอ ต้นก็คิดว่าตัวเองคงจะหูฝาดไปค่ะ ก็เลยไม่ได้สนใจ ก็เลยเงื้อมีดขึ้นไปตัดใบกล้วยต้นนั้นลงมาค่ะ ตัดซะจนเหลือแต่ยอดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็พับใบกล้วย เตรียมที่จะมัดส่งตลาด ในขณะที่ทำงานใกล้จะเสร็จพี่กล้าก็เดินตามมา ก็ถามน้องว่า พอหรือยังจะตัดเพิ่มอีกไหม ต้นก็ตอบไปว่า พี่กล้าตัดเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้ไปเก็บก่อน หลังจากนั้นต้นก็หอบใบกล้วยที่ตัดเสร็จแล้วกลับเข้าบ้าน ในขณะที่กล้ากำลังจะเดินหาต้นกล้วยที่จะตัดเพิ่มนั้น กล้าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เหมือนกันค่ะ เสียงช่างน่าสงสารเหมือนเธอกำลังได้รับความเจ็บปวด กล้าก็พยายามจะเดินหาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่เจอ แต่กล้านั้นกลับพูดออกไปว่า ใครที่กำลังร้องไห้อยู่อะถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอะออกมาเล่าให้กันฟังได้นะ ผมยินดีรับฟังนะครับ เมื่อกล้าพูดออกไปอย่างนั้น เสียงสะอื้นนั้นก็ได้เงียบไปค่ะ แต่ก็ไม่มีใครปรากฏกายให้กล้าได้เห็นเลย กล้าจึงตัดสินใจ ตัดใบกล้วยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ปริมาณที่เพียงพอแล้ว ก็หอบใบกล้วยกลับบ้าน กลับไปหาน้อง ซึ่งน้องก็รออยู่ที่บ้าน ทั้งคู่ตกลงกันว่า พรุ่งนี้เราจะออกไปตลาดแต่เช้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเข้านอนกันแต่หัววันนะ เมื่อสองพี่น้องคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่างแยกย้ายกันทำธุระส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เข้าห้องนอน เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า ทั้งคู่นอนแยกห้องกันนะคะ ไม่ได้นอนห้องเดียวกัน จนกระทั่งเวลาตกดึกค่ะ ต้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ที่ใต้ถุนบ้านค่ะ เสียงของเธอนั้นสะอื้นมาเบาๆลอยมากับสายลม ต้นก็รู้สึกว่ามันเสียงคุ้นมากเหมือนกับเสียงที่ได้ยินเมื่อตอนกลางวัน ก็เลยพยายามที่จะวิ่งลงไปดู ตอนที่ต้นนอนอยู่อะค่ะ คือต้นก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ ก็คือใส่กางเกงนอนแค่ตัวเดียว ในขณะที่ต้นกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ ก็ได้ยินเสียงเดินปัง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 เหมือนลงบันไดไป ก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่กล้า พี่กล้าอาจจะได้ยินเสียงเหมือนกันก็เลยวิ่งลงไปดู หลังจากนั้นต้นก็ค่อยๆย่องตามลงไปค่ะ แต่พอไปถึงข้างล่างนั้น กลับไม่เจอพี่กล้านะคะ แต่เจอผู้หญิงเป็นสาวสวยมาก แต่งตัวชุดไทยห่มสบายสีเขียว หน้าตาผิวพรรณผุดผ่อง ปากแดงแก้มแดง เธอสวยมากเหมือนหลุดออกมาจากในนวนิยายเลย กล้าก็แปลกต้นก็แปลกใจว่าใครมานั่งอยู่ตรงนี้ เธอกำลังจะแต่งตัวไปงานแฟนซีหรืองานอะไรสักอย่างหรือเปล่าต้นพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆค่ะเพื่อที่จะ ได้ไปถามไถ่ว่าเธอต้องการให้ช่วยอะไรไหม ในขณะที่ต้นกำลังจะไปถึงตัวเธอค่ะพี่กล้าก็วิ่งลงมาจากบนบ้านแล้วก็เรียกต้น ทันทีที่พี่กล้าเรียกต้นเท่านั้นล่ะค่ะ ต้นก็หันกลับมามองพี่แล้วหันไปอีกทีผู้หญิงคนนั้นเธอก็ได้หายไปแล้วค่ะ พี่กล้าก็รีบเดินไปดึงแขนน้องชายกลับขึ้นบ้านทันทีแล้วก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะไม่ว่าจะเจออะไรได้ยินเสียงอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนห้ามลงจากบ้านอีกเด็ดขาด ต้นก็งงว่าทำไมพี่กล้าต้องสั่งขนาดนั้นทั้งๆที่ตัวเองก็โตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆที่จะห้ามลงจากบ้านตอนกลางคืน แต่ก็กลัวว่าพี่จะไม่สบายใจก็ได้แต่รับปากผงึกผงักไปอย่างนั้นล่ะค่ะ จนแล้วจนรอดทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนแล้วเสียงนั้นก็ตามมาหาต้นอีกค่ะคราวนี้เป็นเสียงเรียกขอความช่วยเหลือเลยค่ะ เสียงของผู้หญิงคนนั้นคราวนี้ไม่ได้มาจากใต้ถุนบ้านค่ะแต่ลอยออกมาจากในสวนกล้วย เธอได้เรียกต้นว่า พี่ชาย พี่ชายพี่ชายช่วยหนูหน่อย หนูเจ็บเหลือเกินหนูเจ็บหนูปวดเหลือเกินช่วยหนูหน่อย ต้นเมื่อได้ยินเสียงดังนั้นก็ลืมคำสั่งพี่ทันทีค่ะค่อยๆย่องลงจากบ้านด้วยฝีเท้าที่เบามากแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่ากล้วย ต้นพยายามที่จะเดินหาว่าเสียงนั้นลอยมาจากไหน แล้วต้นก็นึกไปได้ว่าเมื่อตอนกลางวันน่ะได้ยินเสียงนี้ที่ต้นกล้วยต้นหนึ่ง เขาก็เลยมุ่งหน้าตรงไปยังต้นกล้วยต้นนั้นค่ะแล้วก็เป็นจริงค่ะ พอไปถึงต้นกล้วยต้นนั้น ต้นก็เห็นผู้หญิงคนเดิมที่อยู่ในชุดไทยห่มสบายสีเขียวนั่งร้องไห้ตามเนื้อตัวของเธอนั้นมีแต่บาดแผลมีเลือดซิบๆเต็มไปหมด ต้นก็เลยถามไปว่าไปโดนอะไรมาครับเนี่ย เธอก็เลยตอบออกไปว่ามีคนใจร้ายทำร้ายร่างกายเธอช่วยพาเธอไปปฐมพยาบาลหน่อยได้ไหม ต้นก็บอกว่าได้สิงั้นเดี๋ยวไปทายาที่บ้านผมนะผมพอจะมีชุดพยาบาลติดบ้านอยู่ ในขณะที่ต้นกำลังจะจับมือของเธอเพื่อเดินกลับบ้าน แต่เธอ กลับดึงมือต้นแล้วก็เดินไปอีกทางหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าต้นกับเธอหายไปไหนค่ะ จนกระทั่งได้เวลาที่จะต้องไปส่ง ใบตองที่ตลาด พี่กล้าก็เดินไปเคาะประตูห้องของต้น เคาะอยู่ตั้งนานก็ไม่มีเสียงตอบรับจากต้นเลยค่ะ ด้วยความรู้สึกแปลก พี่กล้าตัดสินใจถีบประตูปั้งเข้าไป ปรากฏว่า ต้นไม่ได้อยู่ในห้อง แล้วก็ลักษณะคือเหมือนไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน เพราะผ้าห่มยังถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย กล้าเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติค่ะ แต่พี่กล้านี้ ได้จำคำสั่งของพ่อมาเป็นอย่างดีค่ะว่า ถ้าจะเข้าสวนกล้วยในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ ให้นำมีดอาคมนี้ไปด้วย เพื่อเกิดอะไรจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทัน กล้าจึงตัดสินใจหยิบเอามีดอาคมที่พ่อเคยพูดถึงติดตัวไปด้วย แล้วก็เดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปยังต้นกล้วย ที่รู้สึกสงสัยตั้งแต่เมื่อตอนกลางวัน เสียงของกล้าที่เรียกหาต้นนั้นดังสนั่นไปทั่วสวนกล้วยเลยค่ะ ต้น ต้นอยู่ไหน ต้น ตอบพี่หน่อย ไม่มีเสียงตอบรับค่ะ คราวนี้พี่กล้าตัดสินใจ ใช้มีดอาคม พนมมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็ไล่คาถาค่ะ คาถาที่ไล่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เขาพูดจากใจของเขาลึกๆเลยว่า พวกเราทำมาหากินสุจริต ไม่เคยไปเบียดเบียนหรือรังแกใคร หากใครมีอะไรอยากให้ช่วยเหลือ ขอให้มาปรากฏตัวต่อหน้า แล้วก็พูดจากันดีๆ อย่าทำเรื่องไม่ดี เพราะไม่งั้นมันอาจจะสายเกินแก้ เมื่อกล้าพูดจบ ต้นก็เดินออกมาจากหลังต้นกล้วยต้นนั้นในสภาพที่ผอม เหมือนคนอดหลับอดนอนค่ะ เหมือนหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏกายออกมาพร้อมกับพูดว่า ก็น้องชายของเอ็งอ่ะ มันมาทำร้ายข้า เอ็งดูสิ มันตัดแข้งตัดขาตัดแขนข้าซะไม่เหลือเลย แล้วข้าจะอยู่ได้ยังไง หลังจากนั้นจากร่างกายที่สวยงามของเธอ ก็กลายเป็นหญิงที่ไม่มีแขนทั้งสองข้าง ใบหน้าของเธออาบไปด้วยเลือด กล้าจึงบอกไปว่า ฉันจะพยายามชดใช้คืนในสิ่งที่ดีที่สุดให้เธอ แต่ขอให้เธอปล่อยน้องชายฉันเถอะ เขาแค่ทำงานของเขา ไม่ได้มีความตั้งใจจะไปลบหลู่เธอเลย เมื่อตานีได้ฟังเช่นนั้น เธอก็ไม่ใช่คนใจร้ายค่ะ เธอได้ขอให้กล้าช่วยนำหน่อกล้วยที่เกิดจากต้นของเธอเนี่ยค่ะ ไปขยายต่อให้ครบ9ต้น แล้วเมื่อนั้นน้องต้นซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยก็จะหายเป็นปกติ แต่ต้องทำตามสัญญาก็คือต้องปลูกให้ครบ9ต้น กล้าก็เลยรับปากไป แล้วก็พาน้องกลับบ้าน หลังจากวันนั้นมา กล้าก็ได้เล่าให้พ่อฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ ทั้งครอบครัวนี้ค่ะ ก็พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับนางตานีคนนี้ แล้วก็ทำตามที่เธอบอกค่ะ ก็คือเอาหน่อกล้วยที่งอกจากต้นเดิมของเธอเนี่ยค่ะ ไปปลูกเพิ่มให้ได้9ต้น แล้วก็นำต้นกล้วยของเธอที่พอมันยืนต้นอยู่แล้วมันกำลังจะตายเพราะมันถูกตัดไปหมดนั่นนะคะ ได้นำต้นกล้วยของเธอนั้นเข้าไปถวายที่วัดเพื่อขอให้หลวงพ่อนั้นได้รับวิญญาณของเธอให้ไปในสู่ทางที่ถูกต้องเพื่อให้เธอไม่หลงผิดไปทำร้ายใครอีก และตั้งแต่นั้นมาครอบครัวนี้ก็ไม่ได้เจอเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลยค่ะ และก็ยังคงประกอบอาชีพในการปลูกใบกล้วยตานีขาย ทุกวันนี้ก่อนที่จะตัดต้นไหนเนี่ย พ่อของต้นกับกล้าเนี่ยค่ะ ก็จะขอขมาก่อนแล้วก็บอกว่ามีเหตุผลอะไรที่จะต้องตัด แล้วทุกครั้งที่ตัดต้นไหนจนมันตาย ก็จะนำหน่อของกล้วยต้นนั้นไปปลูกต่ออีก9ต้นค่ะ แล้วก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนทุกวันนี้ก็ยังคงทำอยู่ค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้คือ นางตานีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เธอแค่เข้าใจผิด เธอแค่คิดว่าต้นจะไปทำร้ายเธอ ส่วนต้นนั้นก็ด้วยความที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่คอยกำกับว่าให้ตัดกิ่งไหนตัดใบไหนบ้างอะค่ะ ต้นก็เลยตัดซะเลี่ยมเลยค่ะ เหลือแค่ใบ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเข้าใจผิดกัน จริงๆต้นไม่ได้มีความต้องการที่จะไปทำร้ายเธอถึงขั้นนั้น ในขณะที่นางตานีก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่ต้นทำแบบนั้น ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เกือบจะซวยไปค่ะ แต่ตอนนี้บ้านนี้ก็คือขายใบกล้วยจนรวยแล้วค่ะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะ